สวัสดีครับ ผม Toze Channel กับ Toze Gallery ครับ ก็มีโค้กนะครับผมกระป๋องนะครับ ซึ่ง featuring กันทาง Marvel นะครับผมมีทั้งหมด 10 แบบนะครับ มี 10 ลายด้วยกันจาก 2 รสชาตินะครับ เป็นโค้ก Original แล้วก็โค้ก Zero นะครับ สังเกตง่ายๆครับ ตรงอะไรฝาดึงใช่ไหม ดึงเวลาดึงตอนจะเปิดรับประทานอ่ะ ถ้าเป็นสีออกขาวๆเทาๆหน่อยจะเป็นโค้ก Original ถ้าเป็น Zero จะออกดำๆเนี่ยดำๆเนี่ย Zero อันนี้ Original นะครับ นะนี่ครับตัวอย่างครับนี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับก็คือ แบทแมน <laughs> ไม่ใช่ Daredevil Daredevil นะดีดีมันดีดีมันจะแบทแมนได้ยังไงอ่ะถูกไหมครับเนี่ยครับ ดีดีนี่เห็นไหมนี่ต้องกลับหัวอย่างนี้นะจริงๆเนี่ย Daredevil เนี่ยมันดีดีแหมตัวนี้ชื่อว่า Daredevil นะครับ นะฝั่ง original ก่อนนะ แนะนำตัวก่อนฝั่ง original และตัวนี้ครับ Spider-Man เอาไม่ใช่อันนี้ Deadpool นะครับคล้ายๆ Spider-Man ใช่ไหมแต่จริงๆคือ Deadpool นะ แล้วก็อันนี้ครับ Wolverine นะครับผม Wolverine ที่ทางฝั่งของ นันเอ็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไปแซวใช่ไหมวูฟเวอรีนมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวจริงๆตอนนั้นมันหนูมารีนะครับไม่ใช่วูฟเวอรีน <laughs> วูฟเวอรีน สมัยก่อน นะครับผมอันนี้ก็ Moon Knight นะครับผมอัศวินพระจันทร์นะครับ Moon Knight นะครับแล้วก็อันนี้ครับ โลกินะครับผม นะครับโอ้โหแต่กษัตริย์ตาจารย์อะไรสักอย่าง นะครับเดี๋ยวนี้มาดูทางฝั่งของ Zero บ้างโค้ก Zero ตอนนี้ครับ โหยังกับ quarterback กับอเมริกันฟุตบอลเลยนะครับผมก็คือธานอสนั่นเองนะครับ ตอนนี้ครับ รู้จักกันดีอยู่แล้วเห็นปุ๊บเรียกชื่อได้ทันทีชื่อว่าไอรอนแมนครับผม ตัวนี้ครับ ทอครับผมนี่โอ้โหค้อนใหญ่มากๆนะครับทอนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ ตอนแรกผมก็งงนึกว่าใครที่ไหน นะครับแต่พอเห็นโล่อย่างนี้ครับรู้เลยครับว่ามีอยู่คนเดียวเท่านั้นก็คือกัปตันอเมริกาครับผม ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นชุดที่ชัดเจนเท่าไหร่อาจจะแบบว่าเห็น อะไรนะทรงนี้จะดูแบบไม่คุ้นใช่ไหมแต่เขาก็คือกัปตันอเมริกา นะครับและนี่ครับ ฮักนะครับผม Incredible Hulk นะครับมนุษย์เขียวจอมพลังนั่นเองนะครับผมนี่คือ10แบบครับจริงๆมี แบบขวดด้วยนะครับ โค้ก Zero กับโค้ก Original แบบขวดก็มีลายอย่างนี้เหมือนกันนะยังไงลองไปหาซื้อกันได้ไปดูกันได้นะครับคุณผู้ชมเพื่อนๆ เพื่อนๆและคุณผู้ชมนั่นแหละเรียกหมดอะนะครับ ก็ นะนี่ครับ มีทั้ง10แบบแล้ว แล้วคุณมีครบ10แบบหรือยัง ผมมีครบทั้ง10แบบแล้ว นะครับ โอเคนะ อย่าลืมซื้อมาสะสมกันนะครับ Boss Gallery ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ